เทคนิคนะครับ3อย่างนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับขึ้นเนินนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องอัลตร้าพลังผักแล้วก็มาเจอกับผมคนเดิมครับเอกอัลตร้านักวิ่งอัลตร้าสายเจตอนนี้ผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับว่าอยากให้พี่เอกเนี่ย ทำคลิปวิ่งขึ้นดอยสุเทพบ้างวิ่งขึ้นพระตำหนักบ้างหรือไม่ก็วิ่งขึ้นดอยปุยบ้างเย็นๆผมเป็นคนวิ่งนะ นึกถึงความเหนื่อยของผมด้วยนะครับเช้านี้ผมก็กะว่าไปถึงภูพิงอะครับก็ประมาณ16กิโลแล้วก็ลงมาอีก16กิโลก็เป็น32กิโล 6:30 แดดก็เริ่มมาแล้วอากาศ ข้างบนเนี่ยจะเป็นยังไงจะร้อนอบอ้าวเหมือนข้างล่างหรือเปล่าไป เดี๋ยวเราไปวิ่งกัน ฝึกวิ่งขึ้นเนินนี่นะฟอร์มการวิ่งของเราก็จะดีขึ้นนะครับวิ่งวิ่งแล้วหมดแรงปลายอ่ะเราก็จะไม่หมดแรงในตอนท้ายๆเอาง่ายๆนะครับถ้าเรามีการฝึกวิ่งขึ้นเนินนะครับกล้ามเนื้อนะครับโคกแกนกลางลำตัวอะไรพวกนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับเรื่องของสภาพจิตใจด้วยครับถ้าเรามีการซ้อมแบบขึ้นเนินบ่อยๆเนี่ยเวลาเราไปเจอสนามยากๆอะไรพวกก็จะเหมือนกับมีภูมิต้านทานอยู่แล้วครับเพราะว่าเราวิ่งขึ้นเนินเราจะไม่ต้องไม่กลัวไม่หวาดระแวงกับสภาพสนามที่มันหฤโหดต่างๆนะครับวิ่งขึ้นเนินนี่นะครับควรจะเป็นหนึ่งในโปรแกรมการฝึกซ้อมประจำสัปดาห์ของเราเลยครับจำเป็นจริงๆนะครับสำหรับนักวิ่งคนอยู่เชียงใหม่ก็อย่างนี้แหละ สถานที่ซ้อมก็เยอะแยะเนี่ยผมว่าเส้นทางที่เป็นเส้นฝึกซ้อมขึ้นเนินที่คลาสสิกที่สุดก็คือเนี่ยแหละครับ เส้นดอยสุเทพนี่แหละถ้าเพื่อนๆมาจากต่างจังหวัดก็สามารถจอดรถได้ที่หน้าอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยด้านล่างเลยนะครับ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ Social Distancing กัดไม่กัด ทุกที่ที่มีทางวิ่งก็คือทุกที่ที่มีหมาบนดอยจะมีหมามาไล่กัดเลยคิดดูวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับไหนดูซิว่าวันนี้เนี่ย เราจะเจอกลุ่มนักวิ่งกลุ่มไหนวิ่งขึ้นดอยบ้างเดี๋ยววิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า ลงช่อง YouTube หน่อย
เอาต้าพลังผัก
ดูช่องพี่อยู่ครับ
ดูอยู่ครับ
ไปถึงไหนครับ
อ๋อวิ่งไปลงรอบนึงนะ
โอ้จริงอะ
ไม่จริงครับ
ไปพระตำหนักด้วยกันไหม พระตำหนักเลยครับ ผมลดลงมาก็ได้นะ
ไปตอนขาลงนี่คิดว่ายังไงครับ
โอเคโชคดี
ครับผม
โอเค ส่วนใหญ่นะก็จะวิ่งกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เพื่อนนะครับในช่อง YouTube อ่ะเขาก็ถามมาว่ามีวิธีการวิ่งขึ้นเนิน ไหม แบบที่วิ่งแล้วไม่เหนื่อยบอกเลยนะครับว่ามีครับ ก็คือ ไม่ต้องวิ่งแหม วิ่งขึ้นเนินนะยังไงมันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละ วันนี้นะครับ ไหนๆก็ มาซ้อมวิ่งขึ้นเนินแล้วนะครับผมก็จะมีเทคนิคนะครับ3อย่างนะครับที่ผมใช้ประจำนะครับในการที่ผมวิ่งขึ้นเนินนะครับมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงไปมันก็ยังเหนื่อยอยู่ดีแหละ จะถึงวิวหนึ่งนะ จะวิ่งแซงเขาแล้วให้เขาแซงไปทำเพื่ออะไรวะเนี่ย วิวหนึ่งนะครับจะอยู่ข้างหน้านู้นแล้ว เห็นภูเขาเนี่ยไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับเห็นบ้านผมไหมครับ นู่นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่นู่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเออนั่นนั่นนั่น หลังคาสีแดงๆนั่นนะครับ ยังไม่เห็นนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงครับเห็นไหมเห็นไหม นั่นน่ะที่เมียผมตากผ้าอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ นั่นแหละครับบ้านผมมั่วแล้วเรามั่วจริงๆเลย
นี่บนเหรอ
นี่ครับน้องเขาขึ้นมาครั้งแรกขึ้นมาเพราะว่าเพื่อนบนว่าสอบติดมช.แล้วจะวิ่งขึ้นดอยไปบนให้ตัวเองลำบากขนาดนั้นนะครับถึงละวิวหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็นั่งวิ่งนักปั่นเขาก็จะมา ถ่ายรูปกันนะครับโอ้โหวิวสวยมากเลยแต่ผมยื่นกล้องไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นป่าครับกล้องหล่นลงไปนี่ได้วิ่งเทรลแล้วไม่น่าเชื่อนะครับไม่ใช่ไม่น่าเชื่อว่าวิวจะสวยขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อว่ามันจะร้อนขนาดนี้ตอน7 โมง เทคนิคที่หนึ่งนะครับที่ผมใช้ในการวิ่งขึ้นเนินแบบให้เหนื่อยน้อยที่สุดนะก็คือก้าวสั้นครับ ก้าวเท้าสั้นๆนะครับ เวลาเราวิ่งทางเรียบเนี่ยเราจะบางทีคนก้าวยาวเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นเนินปุ๊บอะเราจะก้าวยาวไม่ได้เพราะว่ามันจะเสียการทรงตัวได้ง่ายนะครับการที่เราก้าวสั้นๆเนี่ยเราทรงตัวได้ดีขึ้นก้าวสั้นๆนะครับเพื่อที่เราจะขึ้นเนินเนี่ยเท้าของเราอะครับจะต้องแตะพื้นอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเกิดเสียการทรงตัวนะครับ เท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้ปุ๊บมันก็จะได้แตะ กับพื้นได้พอดีนะครับเราก็จะได้ไม่หน้าขมำสารเหนือเขาเรียกว่าหน้าวำนะครับไปแต่ไม่ใช่ก้าวสั้นอย่างนี้นะ ถ้าก้าวสั้นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงดอยสักทีพยายามรักษาฟอร์มในการวิ่งให้เหมือนเดิมตลอดนะครับแกว่งแขนเนี่ยแล้วก็แกว่งแขนตามปกติไม่ใช่ว่าขึ้นเนินแล้วก็จะเปลี่ยนสไตล์การแกว่งแขนนะก็เราก็แกว่งแขนให้จุดหมุนอยู่ที่หัวไหล่อย่างเดียวนะครับ นะฮะ ก็เนี่ยบางคนนี่ผมเห็นแกว่งอย่างเงี้ย การ จัดไอ้ระเบียบร่างกายของเราอะไรพวกนี้ในการวิ่งนะ มันก็จะได้ไม่สายไปสายมาเนี่ยมันก็จะ เหนื่อยน้อยลงด้วยอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเราอยากจะวิ่งขึ้นเนินแบบเร็วๆล่ะก้าวสั้นเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าก้าวให้มันถี่ขึ้นแล้วก็ ไอ้รักษาการแกว่งแขนให้มันเป็นปกติเหมือนกับเราวิ่งทางเรียบอะครับนะ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันช่วยรักษาไอ้โมเมนตัม ให้ร่างกายเนี่ย ก้าวไป ข้างหน้าได้นะครับเราวิ่งขึ้นดอยนะครับ วิ่งขึ้นเนินเนี่ยร่างกายบังคับให้ก้าวสั้นอยู่แล้วนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ห้ามวิ่งด้วย pace 4 pace 5นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นโค้งก่อนที่จะถึงดอยสุเทพแล้วโค้งขุนกันนะครับ ชันจริงๆเลย แล้วก็ถึงนะครับ พระธาตุดอยสุเทพ ก็วิ่งวิ่งเดินก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งเราก็จะไปต่อถึงพระตำหนัก ค่อยๆจอกไปเรื่อยๆสวัสดีครับ ครับตอนนี้เราถึงพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องวิ่งเลยไป ถึงพระตำหนักภูพิงเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ4 กิโล เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปกันต่อเลยนะครับ อีก4 กิโลเอง ข้อที่2นะครับเคล็ดลับข้อที่2ของผมก็คือ ยันปลาย ยันปลายครับ การลงน้ำหนักที่เท้าเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการวิ่งขึ้นเนินเลยนะครับ ก็ยันปลายนี่ก็หมายถึงว่าเวลาเราวิ่งขึ้นเนินนะครับ เราจะต้องเอาปลายเท้าลงทำให้ประสิทธิภาพในการส่งแรงจากกลางเท้า หรือว่าส่งแรงจากขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับ นี่นะครับ ก็ปุ๊บไปเลยนะครับ ยันปลาย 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 ก้าวสั้น ยันปลายก้าวสั้น ยันปลาย คือมันจะใช้แรงของเราอะในการวิ่งอะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะโหแต่ ทางข้างหน้าเนี่ยน่าวิ่งมากเลย อากาศมันก็เริ่มเย็นแล้ว และข้างหน้าก็ไม่มีแดด ร่มหมดเลย อ้าววิ่งต่อ ลองไปทำดูนะครับเนาะ ก้าวสั้นยันปลายก้าวสั้นยันปลาย ไปต่อกันเลยเคล็ดลับข้อที่3ก็คือ กายตรง กายตรงในที่นี้นะครับ หมายถึงว่าแกนกลางของลำตัวของเราก็จะต้องตั้งตรงนะครับ ไม่เอ็นไปข้างหน้าหรือว่าโน้มไปข้างหลังนะครับ เพื่อการทรงตัวที่ดีนะครับไอ้แกนของลำตัวเนี่ยจะต้องตั้งตรงอยู่ สายตานี่ก็มองไปข้างหน้านะไม่ต้องก้ม มากขนาดนี้ก็ได้นะครับ นะมันจะยิ่งเหนื่อยครับ คือปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแหละนะเอาสั้นยันปลายกายตรงแต่เดี๋ยว ขอเดินก่อน มันชันเหลือเกิน ลมแรงมากๆเลยครับอากาศเย็นนะ คือ มีแดดแบบเย็นๆอ่ะ แล้วเราก็ถึงแล้วครับ เห็นทางล่มๆอย่างเงี้ย แล้วมันน่าวิ่ง คิดถึง รายการเทรลขึ้นมาทันทีเลย เลื่อนไปทั่วประเทศ โห นักวิ่งเทรลก็ลงแดงตายกันนะครับ ช่วงนี้ครับพระตำหนักภูพิง ดีครับ ถึงแล้ว ก็คือ3เทคนิคง่ายๆนะครับ ในการวิ่งขึ้นเนินนะครับ ในที่สูงๆในที่ชันๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะ วิ่งลงกันนะครับเหมือนเดิมครับ16 กิโลค่อยๆวิ่งลงไปส่วน เทคนิคนะครับในการวิ่งลงนะครับก็ใช้เทคนิคเดียวกันนี่แหละครับก็คือก้าวสั้น ยันปลาย กายตรงอย่าไปก้าวยาวครับ เพราะว่าก้าวยาวเนี่ย มันจะทำให้เราหงายหลังได้แล้วก็การทรงตัวเราเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับเวลาเราเหยียบอะไรพลาดไปนะครับ เท้าอีกข้างหนึ่งอ่ะ มันจะได้ประคองเราได้ไง ก้าวสั้นไปนะ ก้าวสั้นก้าวทีๆนะครับข้อ2ก็คือยันปลายนะครับพยายามนะครับวิ่งลงนะครับการลงเท้าแบบเต็มเท้าหรือว่าปลายเท้านะครับอย่าเอาส้นเท้าลงเด็ดขาดนะครับเพราะว่าการที่เราวิ่งลงเนินนะถ้าเราเอาส้นเท้าลงเนี่ยสร้างแรงกระแทกสูงนะครับให้กับทุกๆส่วนของร่างกายเลยนะครับแล้วเราจะจุกง่ายด้วยแล้วก็จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยนะครับ การผูกเชือกรองเท้าครับก็เป็นปัญหาเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่วิ่งลงเนินเนี่ยปลายเท้าเนี่ยมันไปชนกับ รองเท้าบางทีเล็บก็ช้ำบ้าง
ผูกเชือกรองเท้าให้แน่นเลยครับบริเวณเนี่ยข้อเท้านี่นะครับ
แบบเชือกผูกรองเท้าเนี่ยมันหลุดง่ายเหลือเกินนะครับอย่างเช่น Nike Zoom Fly รุ่นเนี้ยผมก็
เอาเชือกรองเท้าที่เรามัดแล้วเนี่ย เอาสอดเข้าไปที่ ไอ้ตรง เนี่ยไอ้ตรงที่เราไขว้ตอนแรกอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้มันถึงมันหลุดมันก็ไม่ห้อยพลุงพลัง
แล้วรุ่นนี้มันเป็นยังไงไม่รู้นะ ทำไมมันหลุดง่ายหลุดได้จริงๆเลยไอ้รองเท้า Nike Zoom Fly รุ่นเนี้ย โล่งแล้วก็ร่มด้วยเหมือนสนามเนี่ยเป็นสนามฝึกซ้อมของผมคนเดียวก็เหมือนเดิมครับอย่างที่3ลงเนินก็คือ กายตรงตรงตลอดนะครับไม่โน้มไปข้างหน้านี่นะครับถ้าโน้มไปข้างหน้านี้มันจะทำให้ การลำเลียงออกซิเจนนะครับเป็นไปได้อย่างลำบากนะเหมือนกันเลยนะครับเทคนิคการ วิ่งขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินนะครับ มันก็จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะครับผมแลกเปลี่ยนกันนะครับมีเทคนิคอะไรดีๆก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมก็จะเอาไปใช้บ้างถึงวิวหนึ่งแล้ว ก็เหลือ5 กิโล เอ๊ะทำไม ขาลงนี่มันเร็วเร็ว ขาขึ้นนี่มันทำไมมันนานวะ หรือว่าขาขึ้นเราพูดมาก วิว วิ่งลงนี่มันจริงๆเลย ไม่ไหว ตะกี้นี่ แดดล้วนๆเลย ยาวเลย คอมเมนต์ใน YouTube บางคนนะเขาบอกว่าที่เขาติดตามช่องผมเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาชอบ feeling ตอนที่ผมทำหน้าเหนื่อย ดู เห็นผมเหนื่อยแล้วมันมีความสุขใช่ไหมครับลองมาวิ่งเองมาก็พยายามนะครับที่จะหาคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วก็เป็นสาระช่วงที่ไม่มีงานวิ่งเนี่ยช่วงโควิดนี่แหละอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรลองคอมเมนต์มาก็ได้นะ ถ้าผมทำไหวนะขอเอาแบบที่มันอยู่ในขีดจำกัดของความสามารถของผมก็แล้วกันนะครับไม่ใช่ว่าวิ่งจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพอะไรพวกนี้ใกล้ถึงละนะ อย่าเพิ่งเลื่อนคลิปไปไหนนะ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะครับตอนนี้ผมวิ่งคนเดียวเนี่ยเหงามากเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการซ้อมวันนี้นะครับ วิ่งจากคูบ้าขึ้นไปพระตำหนักภูพิงแล้วก็กลับลงมาระยะก็รวมได้ประมาณ 32 กิโลครับทำให้วันนี้ของผมนะครับ เป็นวันที่มีคุณค่าอีกวันหนึ่งลองเอาเทคนิคที่ผมบอกนะครับ 3 อย่างลองไปใช้ดูนะครับก้าวสั้นยันปลายกายตรง เทคนิคที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยวิ่งขึ้นเนินเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ครับหยอกหยอกหยอกก็อาจจะเป็นเทคนิคนะครับที่ทำให้เพื่อนๆนะครับ วิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยน้อยลงนะครับ เพราะว่าเราได้วิ่งในท่าทางที่ถูกต้องนะครับ ระบบของร่างกายมันก็จะปรับสู่การส่งแรงที่ถูกต้องนะครับขออนุญาตอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ไปทำงานนะครับอ๋อลืมบอกนะครับ ถ้าใครที่จะมาวิ่งดอยสุเทพนะครับ แล้วก็ขากลับลงมาเนี่ยจะอาบน้ำแล้วไปทำงานเนี่ย ตรงนี้นะครับสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับห้องอัลตร้าพลังผักจะต้องลาไปก่อนนะครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ อย่าลืมไปกดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปถล่มแฟนเพจของอัลตร้าพลังผักกันนะครับ EP นี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย